อ่ะพี่เกดขาพูดถึงความสำเร็จของลูกศิษย์เราคนล่าสุดแอนโทเนียยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ก็ ก็ดีใจ ดีใจสำหรับน้องมาก ๆ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกในใจที่เกดมี relationship ระหว่างน้อง เพราะว่า เอ่อ ถ้าย้อนกลับไปรายการ The Face อะค่ะ
อืม
เกดเป็นคนที่ตัดแอนโทเนียออก
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วอะเกดก็ไม่ได้อยากจะตัดน้องออกหรอก แต่ว่าตัดเพราะว่าอยากชนะ
เออ
อยากชนะมาก ๆ เพราะมันเป็นซีซั่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลังจากที่เกดตัดน้องออกแล้วเนี่ย พอกล้อง cut แล้วอะเกดเดินไปหาน้องอะแล้วเกดบอกน้องว่า เนี่ยที่พี่เกดตัดอะเพราะว่ามันคือเกมนะ
อืม
พี่เกดอยากชนะ แล้วหนูอะคือเป็นตัวเป็นเป็นแบบคือคู่แข่งของทีมพี่อะเพราะฉะนั้นพี่ต้องตัด
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็บอกเขาว่าเนี่ยหนูอย่าอย่าท้ออย่ายอม นี่มันไม่ใช่จุดจบ นี่มันคือจุดเริ่มต้นของหนูหนูไปฝึกไปเรียนไปอันนั้นแล้วก็กลับมา
อืม อืม
แล้วหนูจะดีมาก เพราะเกดรู้ว่าน้องเขาจะต้องไปไกลมากๆก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
<sighs> แล้วก็พอย้อนผ่านไปไม่รู้กี่ปีเจ็ดแปดปีหกห้าห้าหกเจ็ดแปดปีเนี่ย น้องก็ได้กลับมาแล้วก็ได้มา
อืม
train กับเกดก็เลยรู้สึกว่า เราอะอยากจะให้น้องเขาชนะให้มาก ๆ เพราะว่าเรายังมีความรู้สึกที่คาใจอยู่ว่าเราตัดน้องอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนตัดอนาคตเขาอะไรเงี้ย
อืม เออ อ่า
ก็เลยอืมพอน้องได้มัน <tsk> มันค่อนข้าง emotional มาก ๆเลย
อืมก็เป็นเขาเรียกว่าน้ำตาแห่งความสุขด้วยวันนั้นก็คลิปพี่เกดก็เป็นไวรัลเลยดีใจกับน้องมาก
ใช่ใช่ <chuckles> มาก ๆ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่เอ่อเอ่อตั้งแต่วันแรกจนถึง final ที่เกิดขึ้นกับน้อง
ๆอืม
แล้วก็ต้องเรียกมาคุย ต้องเรียกมามาตูนใหม่มา uplift ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลาย ๆ เรื่องอะค่ะก็เลยก็เลยพอมันก็จะเป็นค่อนข้าง emotional สำหรับสองคนใช่ใช่ใช่
อืม พี่เกดค่ะหลายคนเขาบอกว่าแอนโทเนียตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เริ่มรอบ first gate ที่ทำเหมือนเดินไม่เป็นอันนี้เป็นเพราะว่าพี่เกดแนะนำหรือเปล่าว่ามันจะต้องเป็นเกมต้องวาง
<laughs>
strategy ไว้ตั้งแต่แรกเลย
ไม่จริง ๆ แล้วอะมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราเอ่อบอกตรงๆเลยนะ
อืม
เอ่อยังมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราเราวางเกมไม่
อืม อืม
เอ่อการประกวดเนี่ยมันมาเล่นเกมไม่ได้ มันไม่เหมือนรายการทีวีรายการเรียลิตี้นะคะ
อืม
มันจะเป็นการแข่งขันอีกแบบหนึ่งแต่ที่บอกคำว่ากลยุทธ์หรือ strategy เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นระหว่างเกดกับน้อง
อืม อืม
มันเป็นกลยุทธ์ของเกดที่จะดึงให้น้องกลับมาจากความรู้สึกที่
อืม
fail
อืม
เพราะในวันนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเอ่อเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับส่วนตัวของน้องเนี่ยนะคะ เอ่อวันนั้นเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นก็อาจจะไม่ได้ทำดีเท่าที่น้องสามารถทำได้ เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าน้องเขาทำได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นความรู้สึกหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาต้องรู้สึก fail แน่นอน ก็เลยวิธีการที่จะดึงน้องกลับมา ออกจากจากความรู้สึกนั้นเนี่ยคือบอกกับน้องว่าหนูต้องบอกกับตัวเองว่านี่มันคือกลยุทธ์ นี่มันคือ strategy
อืม อืม
เพราะตอนนี้ทุกคนเขาจะคิดแล้วว่าหนูทำไม่ได้
อืม
แล้วคู่แข่งของหนูเนี่ยเขาก็เหมือนก็จะตายใจเขาก็จะแบบรู้สึกว่าอ๋อ
เออ
ฉันไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้วเพราะว่าเขาทำไม่ได้ฉันเดินฆ่าเขา
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องบอกตัวเองอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่นะเขาก็จะไปหมกมุ่งกับ เอ้ยหมกอยู่กับความรู้สึกนั้น
อา
แล้วเขาก็จะไปต่อไม่ได้
อา
เกดก็เลยคุยกับทีม แล้วก็บอกกับทีมทุกคนว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องพูดเหมือนกันหมด
อืม
ว่านี่คือกลยุทธ์ นี่คือ strategy นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงเกดโพสต์คำว่า strategy
อา
แล้วเกดแท็กน้อง เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับน้อง
อืม อืม
ให้รู้ว่ามันคือ strategy มันคือ strategy มันเป็นอะไรเขาเรียกว่ามันเหมือนกับมันเอ่อ mindset set mindset ใหม่
อา
ใช่ น้องเขาก็เลยสมองน้องแล้วความรู้สึกมันก็เลยเชื่อว่านี่คือ strategy เขาก็เลยฮึดขึ้นมา
อา อืม
แล้วเผอิญสิ่งที่เราคุยกันแล้วก็เราวางแผนกันเนี่ยที่การที่จะดึงน้องออกมาจาก loop นั้นเนี่ยมันก็ดีต่อน้อง เพราะว่าหลังจากนั้นทุกคนเขาก็คิดว่าน้องทำไม่ได้จริง ๆ
อา ใช่
แล้วพอวัน preliminary มาน้องเดินออกมาแล้วน้องทำได้
อืม
อย่างที่เห็นทุกคนช็อกมาก มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน first gate
อืม
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องใน prelim และ final
อืม
เป็นเรื่องของบังเอิญแล้วก็นั่นแหละ
อา ค่ะ <laughs> ก็เลย
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ อันนี้คือ
มันไม่ใช่การวางเกมเออ <chuckles>
อันนี้อันนี้อันนี้เล่ายาวหน่อยเพราะว่ายังไม่เคยมีใครถาม
เออ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ได้อธิบายเล่าให้ใครฟัง
อืม
แต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยแหละ
อืม
คือคำว่าทำไมถึงเราคิดว่ามันเป็น strategy
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหน ๆ ก็อยู่กับเรื่องเดินแล้วพี่เกด พี่เกดเองก็เคยผ่านเวทีประกวดนางงามมาแล้ว หลายคนจะตีแอนโทเนียว่า เดินไม่แรง เดินไม่ดีด เดินไม่ได้ ยังต้องได้อีก ต้องเพิ่มอีก อันนี้พี่เกดรู้สึกยังไงบ้างคะ?
อืมอยากจะให้ทุกคนมองว่าสิ่งที่น้อง perform บน prelim กับ final เนี่ยเขาทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาคือ queen
อืม
เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเยอะ
อืม
เพราะว่าสิ่งสิ่งที่ที่ทุกคนต้องต้องลองคิดดูว่าการเดินที่แรง
อืม
มาก ๆ หรืออะไรเยอะเยอะเกินไปเนี่ย มันคือสิ่งที่กะเทยชอบดู
อืม
คือเดินแรงๆ เดินฆ่า
เออ
เรากำลังที่จะเฟ้นหา Queen เราต้องการ
อืม
Queen เราไม่ต้องการ Victoria's Secret Model
อา
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่แอนโทเนียทำให้ทุกคนเห็นว่าการเดินออกมาคือ Queen
อืม
Queen ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามมาก
อืม
อ่า นิ่งๆโก้ๆให้เห็นให้ดูเลยว่าฉันคือ Queen
อา อา
แค่นั้น
พี่เกดค่ะ แล้วหลังจากนี้พี่เกดเองต้องมีการ เขาเรียกว่า train น้องอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ก่อนไปบินไปประกวดระดับโลก
มีค่ะ มีค่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อ เราก็วางแผนกันแล้ว
อืม
นะคะ แล้วก็ ก็จะต้องมีแน่นอนที่จะ จะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร เตรียมในเรื่องของชุดว่ายน้ำชุด
อืม
เอ่อ ราตรี Prelim Final อะไรต่างๆ เนี่ย เราต้องเตรียมตัว เพราะว่าแน่นอนชุดไม่ใช่เป็นชุดเดิม
อืม
so เอ่อ เราก็จะต้อง prepare ว่าพอชุดเนี่ยน้องใส่ชุดไหนจะต้องยืนยังไง จะต้องโพสยังไง
อืม
ใช่ ใช่
แล้วพี่ ส่วนตัวพี่เกดรู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเขาเรียกว่าผลผลิตจากสถาบันเราเข้ารอบหลายคนด้วยบนเวที เอ็ม ยู ที
อ่า รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกดีใจเป็น เป็นครั้งแรกที่ เอ่อ คือเรา เราไม่ได้ตั้งใจเพราะว่า
อืม
เอ่อ ต้อง ต้องอย่าลืมนะว่าเราเป็นโรงเรียนเราไม่ได้ส่งนางงาม
อืม อืม
พอแต่พอ เอ่อ เอ็ม ยู ที Miss Thailand World เนี่ย เอ้ย โทษค่ะ Miss Universe Thailand ขอโทษนะ
Universe Thailand
Miss Universe Thailand อ่า จัดเป็นระบบของจังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็หลายๆจังหวัดก็หาสาวๆ
อืม
สาวงาม เขาก็เลยติดต่อมาว่าเนี่ยเรามีนักเรียนคนไหนไหม เราก็จะเนี่ย อ่ะ มีคนนี้ อ่ะ ลองดูติดต่อกันเอาเองอะไรนี้แค่นั้น
อืม
เราก็เลย แล้วน้องๆเขา perform ดี
อืม
ศักยภาพได้ เขาก็เลยเข้ากันหลายคน ก็เลยรู้สึกดีใจ
อืม
ส่วนลูกๆเล็กๆ อันนี้ก็ดีใจเหมือนกัน ก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าจะ จะได้ เอ่อ กี่ตำแหน่งไง หลักสามหนึ่ง
เข้าไปหลาย หลายคนมากทั้ง Next Universe ค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกดีใจ รู้สึกว่า Muse มาถูกทางแล้วสิ่ง
อืม
สิ่งที่เกด vision สิ่งที่เกดอยากจะเห็น
อืม
คือเกดมาถึงถูกทางแล้ว ผลงานก็ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า สิ่งที่เกดมองคือ ก็คนยอมรับ
อืม
ในสิ่งที่เกดสอน ในสิ่งที่โรงเรียนเกดครูทุกคนเราสอนออกไปค่ะ
พี่เกดรู้สึกไงมั่ง เหมือนช่วงแรกตอนที่พี่เกดเปิดโรงเรียนสอนมา
อืม
ทุกคนก็จะมองว่าอย่างพี่เกดอะเป็นนางแบบจะ train ได้หรอ การเดินนางงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จะ จะมันจะมาผสมกันได้หรอ
คนจะลืมว่าเกดเกิดจากเวทีนี้เลยค่ะ
อ่า
Miss Thailand World นะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ
เออ
เกดก็ยังมีความเป็นนางงามและนางแบบด้วย แต่เกดเองก็อย่างที่บอกใช่ เกดอาจจะไม่ได้ เอ่อ นางงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครูใน Muse นะคะ ของทุกคนเนี่ย เรามีครูทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่แตกต่างกันไป Main Stage Perform Beauty Queen หรือว่า Runway แล้วนักเรียนทุกคนได้มีโอกาสเรียนกับครูทุกคน เพราะฉะนั้นเขาจะได้
อืม
the best of ทุกๆแบบเลย เขาก็จะเลือกเอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สอนแค่แบบนางงามอย่างเดียว
อืม
แต่สมัยนี้นางงามกับนางแบบมันก็จะต้องมา
มาคู่กันอ่า
คนละครึ่งใช่ มาคู่กัน
ค่ะ พี่เกดขาอยากฝากอะไรถึงลูกศิษย์คนเก่งของเราบ้างให้กำลังใจไงบ้างเพราะว่า พอน้องได้มงมาเนี่ยทั้งๆที่น้องเนี่ยสวยขนาดนี้เดินดีขนาดนี้ก็ยังไม่วายมีดราม่า
ก็ อ่า สำหรับสำหรับแอนโทเนียใช่ไหมสำหรับแอนโทเนียนะคะ
ค่ะ
ก็ ไม่พ้นดราม่าหรอก ทุกคนนะคะจะมีคนรักแล้วก็มีคนที่ไม่รักเราไม่เป็นไรนะคะ คนที่ไม่รักเราก็ฟังในสิ่งที่เขาคอมเมนต์มา แล้วก็โอเค ก็ก็ฟังไปนะคะ คนที่ชมคนที่รักก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ดี ทำให้ดีที่สุด ทุกคนเห็นความตั้งใจของน้อง แล้วพี่เกดก็เชื่อว่าน้องก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็มั่นใจเลยว่า ปีนี้ไทยแลนด์มีลุ้นมาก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 ๆเลยค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขออนุญาต
<chuckles>